เอาเรือดที่างงาแต่งงานแต่ง,ตางงานที่มย่ได้ปรบอบสองปีแล้ไม่ได้ใช่<อ>ที่โพสเมื่อวา,า,งงานใช่ไหมก็เมือ่อวานเป็นวันครบรอบฉลองมองคลสมรสคะ่ะก็เลยโพสเพราะว่าจริงๆจริงๆจริงๆต้องโพสวันที่28เมษาแปดมนาเพราะเป็นวันที่ครบรอบการแต่งงาน,นงจริงๆแต่ว่าก็ในช่วงนั้นก็คือเรามีความรู้สึกว่า ความรู้สึกของเรามันยังยังหาบทสรุปอะไรยังไม่ได้แต่นะวันนี้เราเราเรามีบทสรุปแล้วก็เลยโสต์แล้วก็อีกอย่างนึงที่ต้องโพสเพราะว่ามันเป็นเครดิตที่เราต้องให้กับสถานที่รวมถึงชุดด้วยะคะ่ะชุดที่เขาแบบว่าหอบขึ้นมาแบบว่าให้เ้ย์ได้ใสย่ยวกับสถานที่ที่พี่จอร์ดเมตตาให้สถานที่ในการถ่ายทาก็เป็นเรื่องปกติของของดารานักแสดงอยู่แล้วะคะ่ะเวลาที่เราไปใช้สถานที่หรือว่า ใช้เสื้อผ้าแบรนด์ไหนเราก็ต้องขอบุณเครดิตก็ต้องให้ก็เลยทำให้ต้องลงแล้วตอนนี้สถานะหรือว่าบทสรุปแม่ว่าหลังจากที่โพสที่ที่โพสคือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตไม่ตอบเรื่องสถานะแต่แต่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมแต่ขอบขอบคิดนะมันถูกคุ้มไปว่าไม่ใช่ตลกก็ก็ไปขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเพราะว่า ลูกไปอล้เนาะเราก็คือคนตีความมันไปเองก็ก็จริงๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละอ่ะถ้าถ้าเุณรู้แล้วไปว่าถ้าเกิดมันได้มีการขอต้องต้องขอบคุณร้านขอบคุณอะไรต่างๆแม่ยางอยากนำโพสต์นี้ไหมไม่โพสต์ถ่ะก็คงไม่โพสต์ก็คงเก็บไว้ดูคนเดียวเหมือนเดิมยังไงหรือว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวมันมันี้มันมีข่าวว่าขอโทษนะแม่มันไม่ใช่สาว แต่มันเป็นสี่เท่ามันเกี่ยวอะไรกับแม่หรือเปล่าฮะไอเรื่องไอเรื่องเนี้ยไอเรื่องเนี้ยหลายคนสงสัยก่อมันเกี่ยวมันอะไรกับเรื่องราวก็ก็ขอพี่าอ้ม่ตอบก่อนแล้วกันขอาะพี่แอม่ตอบก่อนวันนี้ความรู้สึกของเราแยกแน่ที่มันจะต้องรับไปกินเราแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะหลบไปได้ ความรู้สึกแย่มันผ่านมานานแล้วค่ะมันไม่มไม่มไม่มันไม่มีตรงนั้นแล้วค่ะทุกวันนี้มีความสุขด,ดีค่ะอือแต่มันต,อนนตอน้องแต่างเราอย่างตรงนี้เราเปิดกคิดว่าเปรับมือได้ค่ะณนะชั่วโมงนี้ณนะตอนนี้เป้ยโอเคมากๆแล้วลูกสองคนก็โอเคมากๆครับไปสองปีที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะให้มันมันเป็นยังไงแในในตอนนั้นย้อนกลับไปในตอนนู้เลยหมายความว่าอย่างไรอนากให้ผานไปสองปีการร้องไปสองปีความรู้สึกยังไงว่าทำไมเราถึงอยากใส่ใจของเราคือไม่มีความรู้สึกก็แค่ ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์อะค่ะกับเจอเซอร์ไพรส์กับคือคือไม่ไอยากให้มันเศร้าไม่อยากให้มันอะไรไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลยคือไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลยแล้วก็คือคือก็อยากให้คือเราอะ ผ่านแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการโพสต์อันนี้คือตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปโพสต์ขอบคุณในวารละโอกาสอื่นเราก็กลัวคนจะเข้าใจผิดว่าทําไมยังยังยัง,ย,งยังใส่ชุดยังอะไรอย่างนี้คือเราก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดก็ถือว่าโอกาสใช้วัน เฉลี่ยมงคลสมลดละการเป็นโอกาสนี Tonight, night, ้ในการพูขอบคุณสถานที่เสื้อผ้าทีมงานทุกคนช่างแต่งหน้าช่างทำผมทุกคนทําให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายทุกคนมาด้วยใจมาช่วยเป้ยถ้าไม่ไงขออนุญาตถามแตงเบิร์้ววันนี้มันจะใช้คำว่าครบรอบปีสองปีได้หรือก็เขียนอยู่ไม่ได้แล้วเป๋สำรองแล้วเนาะมันผ่านแล้วมั้ยบางนั้นค่ะปีการปีการที่มันผ่านมานานมากขนาดไหนแล้วเป้ยได้คิดอย่างเท่าไร ก็อย่างที่สัมภาษณ์คราวที่แล้วค่ะคือจริงๆคือมันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บปั๊บแล้วมันก็จะแข็งแรงนะคะระยะเวลาต่างๆแล้วก็ตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าหลังหลักหลายอะค่ะมันมันไม่ได้แบบจู่ๆจะมาเจอปุ๊บทำใจได้เลยเอออะไรเงี้ยมันมันสะสมค่ะฟีดแบ็แตกหลังจากที่ปล่อยพิดไปอะค่ะหลายคพนก็ชมว่าเราสวยชมว่าเราอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะมันมันมันทำให้เรารู้สึกยังไงไหมมันมันมันฟูหรือมันจริงๆแล้วมันมันรู้สึกว่า น่าจะมีความสุขมากกว่านี้หรือว่ายังไงเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีความสุขมากกว่าน,นี้เพราะเรามีความสุขอยู่แล้วก็ก็ <S <S <ๆ>อย่างที่แคปชั่นที่บอกค่ะคือป้ยมีความสุขไม่ว่าเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นกับเป้ยก็ตาม <S <S ป้ยยป้ยป้ยรับแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ป้ยก็เข้าใจคืออย่างที่บอกค่ะทุกๆอย่างมันมีข้อดีของมันเสมอป้ยก็คิดในแง่นั้นมันก็ไม่ได้ทําให้เป้ยรู้สึกว่าเศร้าหรือเสียใจอะไรก็ต้องก็เข้าใจด้วยซ้ำค่ะว่า มันมันจะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดพื่อบอกไดีแล้วด้วยบอกไปียังไงบ้างระหว่างาทางข่าวที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้เราบอกกับใยังไงคือก็พยายามทําความเข้าใจทุกๆุกอย่างนะครับคือมันมันเป็นอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ค่ะสิ่งสําคัญก็คือเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอม,มรับมันก็ต้องจากสิ่งนี้มีสิ่งที่ตั้งใจไว้มากกว่านี้ไหมคะ เช่นแต่ว่านอกจากคลิปนี้นอจก,จกจากก็จะไม่มีไม่มีอะไรแล้วค่ะหลังจากนี้ไม่มีแล้วค่ะนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เราก็เป็นเป็นเป็น,เป,นเป็นสิ่งที่เออก็ต้องขอบคุณค่ะแล้วก็ก็ถือว่าก็เป็นเมมโมรี่ที่มันดีๆใช่สิ่งที่เคืปวดที่สุดคือเรื่องลูกแล้ววันนี้เขาโตแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างเขาโอเคพยายามพยายามทําความเข้าใจเรื่อยๆค่ะไม่ได้ยัดเยียด ถ้าวันไหนที่เขามีคําถามก็เราก็จะมีเราพร้อมมีคำตอบให้เป่ยมาแต่ได้เปนวันนี้ผู้หญิงคนนี้ยังเสียน้ำตาอยู่ไหมอยู่รึเป่าเฮ้ยไม่มีน้ําตาตั้งแต่ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะเหมือนมันเข้าใจแล้วก็เหมือนมันก็ยอมรับคือทุกๆอย่างทุกๆครั้งทุกๆเหตุการณ์นะคะมันอยู่ในกระบวนการที่มันแบบเขาเรียกว่าเรียนรู้เข้าใจเปลี่ยนแปลง และยอมรับมันมันอยู่ในโปรเซสนี้หมดเลยค่ะความรักมาถูกเปลี่ยนรูปแบบไปห,หมดแล้วใช่ไหมคือเขายังเป็นความปรารถนาดีความหวังดีที่มีให้กันนะคะตอนนี้อยงของเราเองก็คือลูกอย่างเดียวความรักของเราคือมอบให้ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกทั้งสองคนเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงตัวเองด้วยค่ะีัวีองมีส่วนด้วยไม่มีใครจะได้หรอโอ้ยอย่าไปคาดหวังวา่าคนจะต้องเสียดายเอาอเรามีความสุขก็พอ ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยโอกาสจะเปิดอะไรนะเปิดใจนะแม่ ก็งงมากเนาะวันนั้นวันนั้นตั้งแต่สัมภาษณ์วันนั้นมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองฮอตขนาดนี้มันฮอตไปได้ยังไงซิมันยไงไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วคูออันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดเล่นให้พี่พี่หัวเราะรับไม่อยากไม่อยากให้พี่พี่คิดว่าเป้ยเครียดหรือเป้ยเศร้าคือจริงๆอ่ะเป้ยก็อยากเป้ยปกตินี่แหละกันเขาบางคำถามอ่ะเราก็ต้องไม่อยากให้แบบว่ามันดูไอ้นี้เกินไปได้เลยมันสวยขนาดนี้ดูที่อินเดียเนี่ย หรื <ersch> อว่าเราจะมีหนึ่งที่ปล่อยมาเรามีคุณแอปเป็นไอดอลไอดอลด้านไหนคะด้านไหนครับคุณแอปมีความสุขเป็นโรสตองคุณแอปเป็นเด็กเราคืออะไรขอคิดก่อนค่ะเดี๋ยวตามไปนะคะเดี๋ยวตามไปนะคะคุณแอปคุณแอปอยากสัมภผัสได้ไหมคะก็ก็ทำนั้นค่ะก็สุดท้ายก็คือ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาณตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องลูกก่อนค่ะคนน่จะบอกว่าให้เรากลับมารักตัวเองมากๆในในวันที่ที่ชีวิตเราจะิดอะไรเกิดขึ้นมากมายไม่รู้แต่ว่าพี่ปวยรู้สึกยังไงกับคํานี้ในตอนนี้บ้างขอว่ารักตัวเองอ่ะพี่แน่นอนค่ะที่ป้ยตัดสินใจแบบนี้ทุกวันนี้กับพ่อพี่คนนี้คะก็แค่ทําเพื่อตัวเองบ้างนะโอเคเนาะดูละครกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไม่เคยอกไรเสือเลยไม่ดามากนะเเยโดางอเอาข้างตีเข้าอ้าด้วยนะเยเดี๋ยวค่ยดล้ว่าเดี๋ยวไ่ยน่เซ็กซี่เอ้หน่าราร่าัไหนอะได้ถามว่ามีคนมาจุดเยอะหรือเปล่า อาจไม่ดีมีคนมาจีบมาอ๋อทไมมีคมจีมาไม่รู้เหมือนกันสัมภาษณ์วันนั้นดีเมาเต็มเลย